ได้เตี้ย
น่าเกลือดมันมาถูกต้อง
เอาใส่หัวจังไหนสนะ
ผู้หญิงมาต้องหัวคอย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 
สัตัว อีหามึงเอ้ยเป็นไดสุดกูงามบ่
มึงก็ได้ใส่สุดพระเอกไงที่เย็นนี่
ไม่หยังสุดพระเอกไง
ไหมไทย
โอ้ยอีหามึงสามปีหากินได้จังสี่แล้วเฮาเนาะ
คนอยู่แถวนี่ล่ะขึ้นจากสางบ่ได้อีหาผู้ลังคนนั่นว่าจังซี่
เตี้ย ว่าจังได
ว่ากูก็ใส่สุดตั้งแต่สุดจังซี่แต่เห็นดากเราขี้เดียดพะนะ
แมนไอ้สุดดำลามคือบ่ใส่เนี่ยอันนี้ปกอีปีโอ้ย
แล้วมึงซื้อเฮ็ดหยังพอมึงติ
พันกูใส่ลามกูพันไข่ซะ
โอ้เตี้ย
เออ
ว่าใส่ลามสากนึงนี่กูไข่โลด
ตี
จักว่าเป็นโรคอีหยังกูก็เลยมาว่าเอ๊ะใส่คนกับขี้เดียดกูอยู่นี่กูว่า
เอาพวกกี่เดียจังไหน
แต่ว่าไปสังเกตเด็กน้อยบัดนี้
เออเป็นจังไหนเด็กน้อยเอา
ฮอดว่าใส่หยังจักแนวหมอยกับบ่ปงเขาก็บอก
โอ้ ย มึงกันจะซื้อเบ้าเปลี่ยนคักแปลี่ยนแน่เด็กของเฮือง
เอากะว่ามันบ่ปงมันก็เป็นตอนนี้นี่แม่
ใส่มันมันระยะคือกูนี่ไปหยัง
แห้งกูแห้งปงกู บ่ แมนอยู่มึงมันคนละสไตล์กับกู
อันนี้เขาเอิ้นสุดอีหยังเหรือเซียว
อ้าวนี่เขาเอิ้นสุดการบินเด็กน้อยยางมาว่างันมันท่วงกูว่ามาคืออันตะกะแตนโมออนแต่ว่านาวายกูแม่
ปีตัวเขาบอกมึงไปขัวอีปอบมึงตะกะแตนโง่โอ๊ย
กูละ กูละทั้งช่างทั้งศูนย์นั่งว่า
แม่เขาย่องคือเขาว่ากูแบบนี้
เออเจ้าว่าเขาว่าคือท่วง
ไอ้เป็นจังไหนเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวอีหามเอ้ยผัวมึงคือมาตกมาปีนี้ได้ผัวแล้ว
เอามันได้ผัวแล้วแต่การแต่งตัวของกูต้องเพ่นเกาหลีเพราะว่าจักสี่นี่
จังไหนเอา
หันมั่วสิใต้ใต้สินกับโปงใต้สินจังสี่นี่เดี๋ยวผัวกับป๋า
ตี
เพราะฉะนั้นต้องแต่งตัวยั่วยวนเอาไว้
โอ้ต้องแต่งตัวยั่วยั่วผัว
เดี๋ยวนี้มึงมากลัวอยู่เท่าไหร่เอา
เท่าไหร่
อายุเท่าไหร่เอา
ให้กูท่ายบ้างอ่ะ
เออ
บ้าสิแปดกับแปดสิบนี่ล่ะ
มึงอย่าความใดเนี่ย
ผิดทั้งสองอย่าง
เนี่ย
เท่าไหร่
มึงมาอายุก็เท่าไหร่ปีนี้เอา
เอาเท่าไหร่เขาสิหูนะมึงสิ
กูบ่บอก
แล้วก็ถามเฮ็ดหยัง
เออ
ถามซื่อๆนี่แล้ว
แม่หยังอะไรเฮ็ดหยังอะไรเป็นคือยังขี่ไก่กือแต่กลางกลางกลางอยู่นี่
ที่ได้คือบ้านพอมึงถึงกูพาตัดตัวนี่
โอ้
เอาไปพาเฮ็ดหยังคือว่าหาสิทธิ์นอกสิทธิ์นาฟิตหลอกฟิตเลอร์คือเขาหั่นน่ะ
ไปพาตัดหมอผิด
เออจังไหนนอ
ที่แรกกูใส่ส้นสูงหลายบัดนี้ขากูพลิก
เออ
เออ
กูว่าสิไปพาตัดเส้นเอ็นขากูให้มันเข้ากัน
เออ
ไปหอดเอายาสลบใส่กูบัด ฟื้นขึ้นมาผ้าหอดทองกูในกูเงิน ขายังเป็นคือเก่าอยู่เท่าเดือนนี้ จะว่าหมออีหยังมาผ้าทั่วที่พอแดนจะสันนี่
อยู่ใส่อยู่
บอกเขาดิ
อยู่ซุปเบี้ย
โยส้มแพ้ ผ้าผิดมองกูก็เลยตกกระไดพ้อยจน
เออ เปลือกคักเปลือกแง่ดิดเอออย่าว่าสั่นว่าสิ
เอา แบบไหนเลย
ออกรถมาไหมว่าสิไปโกสุมมึงไปใช้กกูบอกว่าออกไปทางทาพระ
เออ
เอาอีหามึงกวนไปทางบ้านไผ่กูก็ไปผิดตัวเนาะ
เออแล้วมึงบ่เลี้ยวสิ
เอา เอาทีเดียวจะแรงมาไปทางนั้นกูก็ไปแมมรถแล้ว
บัดนี้กลับมาไปจังไหน
กลับมาจะตีหนึ่งมาหาขอนแก่นแจ้งพอดีไปบ้านบ่ถือ
บอก
จนมารถเบิดน้ำมันเสือๆกระซามันถอคนเรามันโง่ก่อนถึงฉลาด
ตี
พระพุทธเจ้าก็เป็นคนก่อนดอกจังเป็นพระ
ว่าจะไหนบ่ดิออกมาจะได้โกสุมสิเข้าขอนแก่นอยู่หมูไปใส่กับไปใต้ท้องอีหยังก่อน
เอาไต่อุโมงค์
ใต้อุโมงค์
อุโมงค์ก็สอดทั้งพุ่นนะเนาะ
ใส่ระบาดเนี่ย
จากว่าสอดใส่กูสิมาบ้านผือกูหาบ้าถือ แต่แกมูที่มาจากเพชรบูรณ์แฟนคลับกูอยู่ทางที่ล่ะ
เออ
เพิ่นมาจากเพชรบูรณ์มันกับมาบ่ถือคือกันกับกูน่ะโอ้ คุณแม่ใจตัวน่ะ
เออคุณแม่ใจ
โอ้โอ้โอ้เพิ่นเอิ้น
มาเนี่ย
เดี๋ยวนะคุณแม่ขารอสักครู่โอ้ยคุณแม่ใจ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณคุณแม่
ไผล่ะพวกไผล่ะ
โอ้ยคุณพ่ออาจารย์จากไรโอ้ยคุณพี่มาจากเพชรบูรณ์ขอบคุณ
ป้าอีหามึงก็ได้พวกมาไล่ไหลแต่อีนี่ลงไปมึงจะลืมใส่หนีกูเด้อ
อีทีค่ะมาถามดิหาพ่อมึงยังทั้งหานกูติเตะปากเอาสำเนีย
เอากูมาถามซื่อๆถามมึงอยากอายเนาะอีหา
เสียใครเห็นหยังกันกูไอกูบอกกล้ามายืนสิดอก
จี
เอาเอาอะไรเนี่ยเอาอะไรเอาอะไร
ขอบคุณคุณพ่อค่ะ
เอาเนี่ย
เออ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  นี่แหละ จะดอกว่าเจ็บว่าปวดหรอกคุณพ่อขาขอบคุณค่ะ อันนี้มันสิทธิส่วนบุคคลห้ามพูด คันว่าใส่ไข่คันผู้ได้ขี้เดียดก็จะสะเบื้องสากนี่ แต่ว่าพวกขี้เดียดเนี่ยนะเบื้องดีดีกูกินข้าวบ้าแซ่บแต่บางแม่นตาเบื้องแต่ด่า
เอาเรื่องเอาเรื่องของมันเดือดมามามา
มันเดือดมันเดือด
เด็กกระซ้ำเป็นหยัง
ลุย
จ้า
มาพาดำมันนำหาผัวเนี่ย
มานั่หาผัวจะได้ได้ยินว่าผัวมันออกเรา ออกก็ออกอีนี้แหละว่ามันออกเราก็ออกกับแก้ม
เอาเออก็ได้ยินว่าอยู่
อีหยังมาขาวเต็งเซ็งเถอะ เสียใจเด้อเราจะคือกินนี่วะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลุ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 ย
โอ้ย บ่บ่ซ้ำนี่ละว้ายออกหอดหยีป้าป้าออกหอดหยีป้าป้า
เฮ้ยลุยเข้ามาโตมากที่สุดเลยได้เหล่าโตกล้าหนี
บ่ว่าข่อยเปียตั้งแต่มื้อคืนแล้ว ดีตัวก็ยังไปไปหน่อยอีหำเมือง
เอาละเนี่ยเอาไปท้ายแต่ล้างไว้ที่ก็ได้ดอกมันเสียเวลาโดนไปเลทอนหาโมงเช้า
แม่ไว้กินเหล้าว่าไหนนี่ล่ะขอบคุณหลายขอเป็นเงินสดดีกว่ามัน
นานกูว่าเรา
กินเหล้าย่ำไหนล่ะหีขึ้นย่ำนั้น
โอ้มันยังต่อรองได้เนาะโอ้มันกล้าต่อรองเนาะ
ตอนแล้วสิ้นดีแล้วมึงขอเป็นเงินสดมานะ
เพราะว่าช่วงนี้ต้องผ่อนรถ ผ่อนกระหนีไปจนว่าหีหอกกูสิวัดสมบัติ
เออ เอาจังซี่กูสิพามึงไปนำหาผัวมึง
เอาไปน้ำทำไม
ผัวมึงสะแตกเราบุ้ย
นี่ละนี่ละย้อนเรานี่ละกูมีปัญหากับผัวกูจังบ่กินเหล้า
ไปทางพี่
ไป
หูจักบ่ว่าเราไปใส่หัน
โอ้เป็นสิบ่ฮู้จักร้านเราเขาฮู้จักดีขึ้นสิตายเนี่ย
มันหูพอดอกมันสแตกดูอีปอบนี่
เต่าปุงกิ้งชอบกินไข่เต่า
ที่กงสูงนางจริงเป่งเพื่องจริงทางวังทางเหลืองจงหน้าสีเป่งคาย
กูอยู่ว่ามันอยู่ไกลสุดเด็กจำเด็กหน่อยว่าว่า
เราจะทำตามสัญญา
เฮ้ยเฮ้ยเพลงนี้ไม่ต้อง
โอ้โห
ขอเวลา
เฮ้ย
ไม่นาน
กูสั่งสั่งเพลงนี่กูพอแต่เพลงนี้มากูปิดโทรทัศน์รถ
ไม่เล่นไม่เล่นพอ
กูจะร้องเหมือนกันร้องเพลงเดียวดังทั้งปีเลย
โอ้โห
อืม
เปิดวงวันแรกคนเยอะเยอะ
ขอบคุณ
อืมเรามาโซฟากันหน่อย
โซฟาพ่อมึงเซลฟี่
โอ้เซล
เอาอย่าบอกหนึ่งบอกว่าถือ
แช่เจอ
ไปไปขอมาอีกรอบเพื่อจะสิบาคือเก่า
ว้า
เดี๋ยวมันก็ว่าแท็กเตอร์
เดี๋ยว
แค่ยัง
แชทก่อน
แค่ไปยัง
แชทหาเมือน
ว่าจังไหน
อยู่นี่นะรู้ยัง
รู้สึกไร้สาระกับท่านเป่าเหลือเกิน
เออ
เอาขอเสียงหน่อย
พอไงเป่า
หืม
ได้ข่าวว่าไปสาบานเลิกเหล้าอีหลีหรือ
อ้าวธรรมดา คนเรามันจะต้องมีวัฒนธรรม
อืม
ไม่ได้ยินโบราณเขาว่าหรือไง
อะไรโบราณ
เอาเขายังว่านั่นดี
ว่าอย่างไง
อัตตาหิอัตโนนาโถ
สาวบางโพนี่มันโก้จริงๆ
นะ โอ้วะโอ้
ขอบคุณพี่สาวจาก ยู เอสเอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
น่าจะเปลี่ยนเป็นดอลลาร์เนาะ
อ่าโอ้
แต่เมื่อกี้พันไปแลกสิ
โอ้
ขอ
ได้สำนีกับบุญหัวแล้ว
ขอให้มีความสุขทางเพศ
ครับขอให้มีความสุขเป็นตัวอย่างที่น่ารักมาก
น่าจะเลียนแบบกันสักสี่ห้าคน พอได้ค่าซีรีแลกให้ลูกเนี่ย อ้าวท่านเปา
เออ
แล้วบางเช้านี่เห็นนั่งซดอะไรอยู่คนเดียว
โอ้มาอีกแล้ว
มาอีก
คุณแม่ใจมาอีกแล้ว
โอ้ขอบคุณครับโอ้ยตาสั้นแล้วยังตาดีอีกเนาะ ไม่เหมือนคนบางคนสายตาก็ดีดีแต่มองไม่เห็นตลก
ขนาดพูดจะขนาดนี้ยังไม่มองเลย
พูดอย่างนี้ยังจะนั่งเฉยอีก
มันก็ธรรมดา
อืม
เดี๋ยวนี้นักเด็กนักเรียนนักศึกษาเขามาดูหมอลำกันเยอะ
อืม
เราก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
ถูกต้อง
อันไหนใครเรียนอยู่บ้างยกมือขึ้น เรียนอยู่เรียนอยู่เรียนโอ้โห
โอเรียนหลายคน
เรียนหลายเรียนหลายเรียนเยอะ
เรียนไปก็เอาผัวเอาผัวดีกว่า
นิสัย ไอ้เหี้ย
เอาท่านเปา
ฮะ
เมื่อเช้านี่เห็นท่านนั่งซดอะไรอยู่คนเดียวหรือ
โอ้ยไม่ได้ซดอะไรหรอก ไม่ <coughs> มีอะไรให้ซดหรอกท่าน กงลิง <laughs> เออกงชิง
กงซุน
โอ้โห ถามจริงๆมึงหำโป่ง
ไม่ใช่
<laughs> วะ
นิดหน่อย
แล้วตอนนี้วันนี้มีคดีอะไรให้ตัดสินไหม
มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง
เขาเป็นอะไร
เป็นผัวเมียกัน
โอ้ย
เขามาร้องเพลง
มาร้องเรียน
เออร้องเรียน
แล้วเขาอยู่ไหน
เบิกโตผู้ร้องเรียน
บวชบวชบ่บวชบ่ได้หรอกมึงสิมาดูหาที่แก่หนังบอกบ่บวชแม่มึงจังไหน
กูบ่บวช ยังได้กูก็บ่บวช
บ่บวชมึงจะอยู่หาที่แก่หนังของตายบ่แห้ง
มาศาลทำไมไม่คุกเข่า
อย่างน้อยแบบ
เปิด
หมนพันหัวก็มาให้มันตัดอ้อยไฟใหม่
โอ้ เดี๋ยว ท่านเปาไปรับปัจจัยก่อน
เดี๋ยวไปหาลูกสาวก่อน
โอ้กูจะเรียนท่าที่หินหมอดอกจังจะได้เงิน
อย่าไปอย่าไปลอยน้ำหน้าเด้อสุดดิ มันก็นองคองเลยมึง
อายุดีมีแห้งลำรวยแล้วพวก เหยียบส้นเจ้าของ ขอบคุณลูกสาวอันปันจากกทม
อืม บ่ไหว
บอกให้คุกเข่าทำไมไม่คุกเข่า
คุกบ่ได้เป็นโรคเก้านั่งเอาซะเนาะ
บังอาจ หุบปาก
มีเรื่องหยังก็ว่ามา ทำไมไม่พูด
โอ้กระบักปอบหน้าดำไว้กูว่าหูได้หรอ
ยะโส
ยาโสแม่งเดี๋ยวกูทุใช้ฟู บ้านนาเดี๋ยวดูยาโสน่ะ
แม่นางชื่ออะไร
สิริพรอภัยพงศ์ ชื่อเนี่ยเล่าอยู่ชื่อนาง
มันไม่เข้าใจถามมันดี
ชื่อแกน่ะ
ยายน้องค่ะยายน้องสองจ้อ
คุณ เป็นคำตอบสุดท้ายที่
ที่ถูกต้องแล้วค่ะ
ๆมันบ้า
ต้องบวชค่ะต้องให้มันบวชค่ะดิฉันขอร้องทุกข์ค่ะ
เออพัดไปก่อน เอาเดี๋ยวผมขอลองสุกก่อน
ร้องเรียนเรื่องอะไรพูดมากูคันหน้า
ดิฉันก็ขอ
อดเอาอดเอา อันครอบครัวข่อยนี่เนาะท่านเป่าเอ้ยเมียข่อยนี่ใส่สุดดำมาเป็นปีแล้ว
เออ
ไม่ยัง
ข่อยว่ามันบ่เป็นมงคล
ไง
อย่าใส่ถอดใส่สแตกแค่ก็ดอกสุดดำ
เอามางากแมงอย่างนักชุดกูกูใส่ชุดดำกูไว้ทุกข์ให้มึงบ่จักจิ
เอาไว้ทุกข์ให้กูจะได้กูว่าท่านตาย
มึงบ่ทันตายจะค่อยมึงตาย เอาขอเสียงของคนตายหน่อย มันแมนบ่ล่ะว่าเจ้าของบ่ตาย หูปาก หัวแม่มึงกี่
หัวขวัญของตาย
บวชค่ะต้องบวชมันค่ะใช่การบ่ได้แล้วค่ะ
เอามันเกี่ยวอะไรกับบวช
เอาก็เกี่ยวจังไหนแทนค่าน้ำนมเด้อค่ะ
ข้าดันนั่นดีเจ้าบ่เป็นแม่ข่อยดี
เอา
ข่อยบ่ข่อยบ่เป็นลูกเจ้านะ
มึงปฏิเสธมามึงไม่ได้ดูด หรือมึงจะปฏิเสธ
มันอยู่ที่เจตนาแล้วเจตนาไหมล่ะ
ว่าจะเจตนาบ่เจตนาไงพ่อเนี่ย มองแถววังมันเลยมันไปหลอกพ่อจีแล้วไงไง จึงดีตก
ท่านเปา มีเจตนา
เออถ้างั้นก็บวช
เอาไทยบวชท่านเปา
บวช
โอ้ย
ต้องบวชค่ะผู้ใดพอเป็นเจ้าเนี่ยบวชให้เบิดค่ะ
มาอีลุยมา วังหันกล้วยมันเป่าบ้านมันว่าเฝ้ากูจะขัวมันไปใส่ของมัน
เอากูก็ยังบอกแล้วว่าผัวของมึงมันมักเรา
คันพ่อละมึงเจอกูเซลฟี่แท้
อีหยังก็เซลฟี่
เตะปากมา
มึงมีศัพท์ใหม่ๆเนาะเซียวเนาะ
กูว่าแล้ว
มึงอย่า
ไผนี่ไผนี่
เอามึงต้อง
ไผ
สตีท่านเป่าท่านเป่า
ท่านเป่าตีนี่
เออ
มันสิเป่าแม่มันหยังบักไฟตัวนี่ บักเอาตอบอบตไฟผัวกูตัวนี่
เอาผัวเจ้าสิเดี๋ยวนี้
โอ้ยมาสั่งหยังกล้วยเป่าบ้านให้เป่าใกล้เป่ากลางมาสั่งหาพอมึงยังอยู่นี่ นะ
มาเปิดศาล
มาเปิดศาลพอมึง ศาลพอมึงตีอยู่นี่
เอากูว่า
มึงสิบังอาจแค่หยัง แม่นหยังอยู่หัวบ้างนี่ หมวก กูว่าแล้วกูใส่เข่ากล้องเข่ากูเสียบักกอบบักขาเข่าก็ไม่เห็นหมวก หมวก บักสัตว์บักว่ามีความขืนความอ่าน
จะได้
มึงเป็นอบตหาพ่อมึงติบักอบต่อ
เอาคือมาอบต่อจังสัน
มันเอาจุดไว้ซื้อตัวบอไปไหม
เอออบต่อ
แม่นหยังอยู่หน้าผากบ้างเนี่ย
เอามึงมาหูจักสันทีเป่าบ่กินมันต้องมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
เออ
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวบ้านพ่อมึงติดดอกแค่อ่อนกูไว้ให้ บ้านที่พ่อ กูปลูกไว้ว่าเสียมันบานสิลวกกินกับแก้วเด็ดไม่เห็นใส่หน้าผากกับของเอ้ยบักเบิดความขึ้น ความขึ้นความอ่าน เออ
มันตัวกู
แม่นหยังล่ะนั่น เอาเงินมาให้แล้วมันจะตายได้หน่อยก็เราก็เรียกใส่เงิน
เป่ายางก่อนเลยวะ
ไว้กูก็ได้ดูก็ได้
โอ้พี่เอโพนทองนั่นเองมาจากร้อยเอ็ดขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณ ว่าคือขานยางกลับสกุขานปิ้นหลังไอ้คนเบิง
เอาทิศ มาเอาแม่ทิศ
ขอบคุณเจ้าภาพวันที่เจ็ดใช่ไหม
ทิพย์ก็ได้น้ำมูด
หกพฤศจิกาโพนทอง
ขอบคุณค่ะ
พ้นท้องใส่พ้นท้องร้อยเอ็ด
อีอีขาวมามาจิเฮ้ย
หก
ขอบคุณพี่เอโพนทอง
หกพฤศจิกา
จ้า
งานบุญกฐิน
ขอบคุณน้องอามนนครขอนแก่นและก็น้องแม็กกี้เมืองหนองคายด้วยนะคะขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง
น้องอาบอยู่ใส่นอกกูอยากเห็นไทย
ขอบคุณอาจารย์จากร้อยเอ็ด
โอ้ เอามึงสิไปตีผัวจะได้มึงกระเกงใจเขาเนี่ยพุ่นน่ะเสี่ยวมาอยู่เขาด้วย
กูว่าเก่งใจไผ่ทั้งสิ้นแหละเดียว
ฟังฟังคอยจีว่าให้ฟัง
เป็นหยัง
ก็เราสิใส่สุดนี่เราไปสาบานออกเรา
น้ำที่ว่าละตัว
มันไปออกเรา
มันออกมาได้มันมากินพญานาค
อ่ะไม่หยังพญานาค
เครื่องดื่ม
เออกูหูแล้ว
นักก็เก่ามานี่
เป็นหยัง
บ้าเป่าวุ้นจิน
เออบากูว่าแล้ว
มาคุ้มคอยเล่นเป่าวุ้นจินน้ำบาดคอยเล่นเป่าวุ้นจินเพอเอิญคอยกงซุน
เออนี่แล้ว
หาละเมื่อเอิญคอยงอคง
เออ
งอคงพร้อมคนละเรื่อง
เอา
เราไม่ได้เป็นบ้าที่เดียว
บ่เหลียวงอคงมันเรื่องไส้อิ๋ว
แมนอยู่
แม่ถ้าคอยเป็นงอคงพอม
เอา
บ้านนี้มันเลยบ้า
เออมันบ้า
ขันคอยบ่เล่นน้ำกับเกรงใจเขา
เออมันไปออกเราขันบอกขันผิดคำสาบานเป็นบ้าโลด
เจ้าเบิ่งเอาเรื่องผัวเจ้าเด้อ
เออข่อยสิเบิ้งเอามันดอก
คอยไปอยู่น้ำเรียบัด
เจ้าสิไปใส
ไปชมพูทวีป
ไปส้มผู้ทวีป
แสดงว่าเพิ่นไปอันเซินพระไตรปิฎก
นี่ กูถามมั่งแน่มึงสิไปว่าส้มผู้ทวีปมหนึ่งกูจนสอดบักปอบถูมันเถอะ ก่อนสิไปส้มผู้ทวีปไปซักผ้ากูก็ ไป บักเฮียตะกายตึก
สร้างไปตีผัวคักเอากระรอกกระเดีย
แล้วแม่งยังมานั่งหัวโลนหัวโคกด้วยนี่ แต่แค่เถ่าจนไงหรอว่าคิดสิโป้งผมยังเป็นหัวโลนตลอดชีวิต
ผัวเนี่ยกัน
ฟังเด้อด่า
มันจังสาหัวอาย
มันนี่ยังล่ะนี่ เฮ้ยอีหยังนี่
โอ้ยโอ้ยเธออย่ามายืนด้วยชื่อกูเถอะ
กูถามว่ามึงเป็นอีหยัง
กูที่เป็นหยัง
เอามึงก็เป็นอีหยอง
น้อง น้อง เอาเสียคอยบวชนี่นี่ที่แปลวผเลียงมากไป
เอา บวชมึงสิมาบวชจะจังหมกจังใจแม่มึงจังไหนต้องเข้าวัดเข้าหน้าก่อนตัว
เป็นนั้นสิไปเป็นนาคก้อนนู่น
เอา เขาชื่อเขาก็จักภาษามึงเสียกูพี่พูดนี่นี่อดีตเมียเจ้าวาดเก่ามึงเสียกูนี่
เดี๋ยว เมียเกาะ
เมียจานเก่า
โอ้กวางสันนี่ยังว่าเมียเจ้าอาวาส
บักฮานี่ตั้งแต่เราก็ท่านบวช
เอามัน มันเป็นยังไงก่อนเราจะว่าเสียคอยไปเข้านาคก้อนสนิ
มันเอาหน้านี่มันบอกที
แม่แม่นความอีแม่เหรอพ่อ
เออ
แต่แต่แต่เป็นลุงบ่เคยบวชดิ
หวยบ่เลย
เบิ้งเพิ่นต้องเข้าหน้าก่อนแต่บ่สิเว้านิทานสู่ฟัง
เออเบิ่งมันเป็นไง
เออ
ตั้งแต่ข้างพุทธกาลหูได้แม่
เออเออเป่าสวนฟังเบา
อยู่สวรรค์สันดาวดึง
โอ้
สวรรค์สันดาวดึงนี่มีเขาไกรราช
เออนี่เขาไปละ
เป็นที่กำเนิดของกินนรีกินนรอน
เออ
มักกะลีผลกายุหุ่นเพื่อกัน
นี่
เออ
ซุ่มมุน
พญานาคกายุหันคือกันดิ
เทพซุ่มนี่อยู่หัน
เออ
แม่นครับบนบาบันทิยุจากเมืองบาดาลพายุฝุ่นน้ำพญานาค
พญานาค
มีพญานาคเพิ่นเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเพิ่นชื่อว่าสิงขอนไกรราช
เออ คนนี้ซื้อว่าสิงขอน
ทุกวันพระเพิ่นต้องลงมาฟังธรรมนำมนุษย์นี่ เลยอยากบวช
โอ้คนเยี่ยมใสเอาเบิ้ลคนนี้คือจะบวชนั่นมันโดนไปบวช
ไม่เห็นครับเลยไปขอบวชนำพระพุทธเจ้า
ได้บวชบ่หรอ
ไม่ได้บวชแล้วพระพุทธเจ้าพูดว่าเป็นนาคนาคเป็นเดรัจฉานมีร่างกายที่หยาบไม่สามารถบวชได้
โอ
เออ
บัดนี้เพิ่นเลยขอฝากซื้อไว้ในพระพุทธศาสนา
้ เออ
ฝากแบบไหนหุ่นจักบอก
ฝากแบบไหน
ก่อนที่บวชนี่ต้องเข่านาคก่อนโฮมขาวนุ่ง
โอ้ผมผเหลียงเลยบ่ได้
บ่เหลว
หน้า
ต้องเป็นนาคก่อน
ไปหน้าก่อนตัวต้องบวชได้
ไปไปเข่านาค
เออไป
เอาจักมือเหรอฮะ
ห้ามือก็ได้เจ็ดมือก็ได้พอว่าแต่ได้เข่านาคเอื้อนนาคก้อนบวชน่ะนะ
เอาจับ สามมือก็ได้
เออไปไปข้ากันไปเข่านาคก่อน
เออ มา พี่พี่วัดทั้งพี่ วัดตาเลี้ยงพี่ เออบอกของตาเนี่ยมึงสิมาอยู่หาที่แจกหนัง